มายืนทำอะไรตรงนี้ นี่มันหน้าห้องผอนะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเหรอ เด็กอย่างเธอมาเดินเพ่นพ่านหน้าห้องผอได้ยังไง
หนูแค่รอ
รออะไร นี่มันตึกผู้บริหาร ไม่ใช่มาเดินเล่นเออระเหยยังกับอยู่สนามเด็กเล่นแบบนี้ โตป่านนี้แล้วยังไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
หนูขอโทษค่ะครู ต่อไปจะไม่
ไม่ต้องมาแก้ตัว คราวหลังไม่ต้องโผล่มาให้ครูเห็นหน้าแถวนี้อีก ไป ไปหาที่ทำการบ้านแถวไหนก็ไป อย่ามายุ่มย่ามแถวนี้ให้รกหูรกตา
อุ้ยผอสวัสดีค่ะ
มีอะไรกันครับ ครูวาสนาเสียงดังไปถึงห้องผมเลย
ท่านผอคะพอดีพอดีเลยค่ะ
วาสนากำลังอบรมสั่งสอนเด็กที่ไม่มีสัมมาคารวะค่ะบังอาจมายืนเกะกะหน้าห้องทำงานท่าน วาสนาเห็นแล้วทนไม่ได้จริงๆค่ะ มันเสียภาพลักษณ์ของโรงเรียนเราหมด วาสนาเลยต้องสั่งสอนให้หลาบจำไปเลยค่ะ รับรองว่าต่อไปยายเด็กคนนี้จะไม่กล้าเดินมาเฉียดแถวนี้แน่นอนค่ะท่านผอ เด็กที่ไม่มีสัมมาคารวะนี่หมายถึงอรไทยใช่ไหมครับผอรู้จักด้วยเหรอคะ สงสัยยายอรไทยมาก่อกวนท่านบ่อยละสิท่า อรไทยหนูมารอพ่อนานยังเนี่ย โทษทีที่ให้รอนะ และลูกสาวท่านเหรอคะ
ค่ะ ที่หนูมายืนก็เพราะรอคุณพ่อไงคะ
อรไทยเป็นลูกสาวผมเองครับ ครูวัฒนามีอะไรจะสั่งสอนลูกสาวผมสั่งสอนต่อหน้าผมได้เลยครับ ยินดีรับฟังนะครับ พอดีผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าลูกสาวผมไปก่อเรื่องอะไรไว้ ถึงทำให้ครูวัฒนาต้องสั่งสอนให้หลาบจำขนาดนี้ วาสนาขอโทษค่ะ พอดีวาสนาอายุเยอะแล้วตาไม่ดี มองคนผิดค่ะ ขอตัวก่อนนะคะผอ.